สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก แชนแนลนะคะ วันนี้ป้าเล็กจะพาเพื่อนๆมาทำผัดกระเพราค่ะ แต่วันนี้จะเป็นกระเพราตับนะคะ หลายๆคนก็อาจจะทำเป็นแล้วกับผัดกะเพราง่ายๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะสำหรับคนที่ทำไม่เป็นก็ดูป้าเล็กนะคะ แล้วก็จะทำเป็นเนาะก็จะทำง่ายๆ เครื่องปรุงไม่เยอะค่ะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันนะคะ วัตถุดิบชิ้นแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นตับหมูนะคะ ใบกระเพราค่ะ กระเทียมนะคะ พริกค่ะ พริกสดแล้วก็พริกแห้งนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ ซอสหอยค่ะ น้ำปลานะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันสำหรับผัดนะคะ อันดับแรกก็มาตำพริกกับกระเทียมกันก่อนเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พริกค่ะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ตับเลยค่ะ เติมน้ำนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นกระเพราตับนะคะป้าเล็กจะผัดให้มันมีน้ำนิดๆนะคะ แต่ถ้าเป็นกระเพราหมูป้าเล็กจะผัดแบบแห้งๆนะคะ เติมซอสค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ เติมไปเมื่อกี้นะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายตัดรสนะคะ เพิ่มน้ำปลานะคะ โอเค พอดีแล้วค่ะ ใส่ใบกะเพราเลยค่ะ ตับสุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะทีนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กะเพราตับของเรานะคะ